แตงกวาบอกเฮ็ดอีหยังอ่ะ ใบข้าว ใบข้าวเฮ็ดอีหยังวะ
กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันเปลี่ยนอยู่กับพี่กาแฟแล้วนะคะ เออ กาแฟให้หลานเล่นน้ำแหน่อย่าหนีหลาหลาย นั่นเข้าไปจ่อย หลาบ่มีหมู ไปใส่ หลาบ่มีหมูเลยสนุกเขาเลยเด็กน้อย ปวดอะปะแป้งค่ะปะแป้ง ปะแป้งปะแป้งอะ ช้างหลุมนะคะช้างหลุม ค่ะดิดเดียวเดียว อืม มวนกรุบเลย สปาส่วนตัว อ่างกุชชี่ ออกมาอย่าง ฮะ ดูหน้าหนูซีมอมแมมเลยนะ <laughs> แตงไทย แตงไทยหนีเลย แตงไทยบอกกลัวแล้วจ้าอย่ามาหาเถอะ กลัวแล้วกลัวแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ลิงหลอดจะโชว์แล้วไปไหน เอาเอาเอา ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เล่นตมปันเล่นบุญบังไฟอันยะสูแต่ว่าสันว่า สไลเดอร์สไลเดอร์บรูดว่ะอุ๊ยมีน้ำบ่ล่ะนั่น อ่ำ อ่ำ ล้างอ่างออกอย่างดี หนูก็เอาขี้โคลนไปลงคือเก่าค่ะ อืม สระน้ำออกก่อนสระน้ำแล้วเดี๋ยวก็สิดำอ่างเก็บไว้ เล่นแล้วต้องรู้จักเก็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมลอนเมลอนเมลอนเลยพูดอะ เห็นใบตองกล้วยปิว ทำไมมอมแมมจังเลย หืม เอ้ย ขั้นขั้น ฮักแท้ละมื้อนี้ไม่ไม่บ่ฮักมื้อนี้สิไปฮักยามใด หืม แตงกวาบอกเฮ็ดอีหยังอ่ะใบข้าว ใบข้าวเฮ็ดอีหยังวะ <laughs> ไปใส่
ไม่
เห็นพ่อ เห็นพ่อกับมาเฟียพ่อตัว
มาหยัง
ออกจากช้างหลุมก็เป็นช้างมาเฟีย แม่นบ่ ออกจากสร้างหลุมก็เป็นช้างมาเฟีย
นึกว่าไปใจเหมือ
ช้างมาเฟีย ช้างมาเฟียพ่อ ขาหลัง
จำ
สินั่งติสินั่งพ่อ สินั่งตักติล่ะ ไอ้ล่ะสินั่งตักโอ้ยหนูสินั่งตักซื่อๆพ่อก็อย่าเล่นหนูหลาย
มันเป็นขี้ต้มเนาะ
หนีหนูเฮ็ดหยังน่ะหนูสินั่งตักซื่อๆ
แต่ขี้ต้ม
นี่อ่ะ
ไปหาพี่ตีปุ่น
บ่ไปไกลปานนี้ แม่อยู่ในคอกจ้างก็บ่ไป
นี่ตาตุ่มเนาะไว้อยู่ไก่
มอมแมม เอาเรียกแม่แม่ไปเล่นน้ำว่ะ เร็ว นี่แม่มาเรียกแม่แม่นี่แม่หนูจะเอาแม่แม่คนใดไปเล่นด้วยนี่
อ่า
เล่นซะยัง เจอให้เจอให้ เจอพ่อใหญ่เสมให้ ซัดเอาจักบาทเบิ่งนะเขา ซัดเอาจักบาทเบิ่งเขา ขึ้นขี่หลังเลย พ่อใหญ่นี่หาเรื่องได้นี่ <laughs> ตื่นเลย มันเถอะกวนกุ๊กกิ๊ก หางฟาดเอาน่ะ ตดใส่ดังเลย
ต่างคือกันเนาะ
เออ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 
ต่างคือกัน
เออ ใส่หมองฟังล่ำแม่เขา เกี้ยงก็ เกาะหัวเบิ่ง สีดอตัวนี้มันดื้อดื้อเด้อเขา อยากได้ข้างใหม่ติ อยากได้ดังแมบก็เก่า บ่อยากมีเขียวไว้ยำเขาติบอกพ่อเบิ่ง <laughs> โอ้ยไม่เขา อ่าแม่เขาแม่เรียกแล้ว สิไปก็ยังบ่ไปอยู่อัน ไม่บุดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตั้งหลักแม่นบ่ ไปตั้งหลักแม่นบ่ ป้าไปตั้งหลัก วิ่งสู้ฟัด วิ่งมาเลย โอ้ไงหลังต่ำ
นั่งตั้งมันคือ เออ
มีเสียง เออเสียงพี่ปี โอ้ เสียงเสียงเลียนแบบเสียงพ่อ <laughs> ไปแล้ว ขุดดินเล่นละ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย